สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ภายในรถของตัว Subaru นะคะ ในรุ่นเฉลิมฉลอง 10 ปีนะคะ BRZ ค่ะ ภายในก็จะเป็นด้ายนะคะ เดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้ นี่ค่ะ ตัวแผงนะคะก็จะเป็นตัวกำมะหยี่ control ที่พวงมาลัยนะคะ ปุ่มมาแบบครบๆแบบนี้เลย แล้วก็ตัวหน้าจอก็สามารถติดเพิ่มได้นะคะ ใครจะติดเป็นจอ Android อะไรพวกนี้กันนะคะ แล้วก็จะปุ่มตัว control นะคะปึ๊บมาในเรื่องของเกียร์ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แต่ให้แบบทำแบบ feeling นะคะ เหมือนเกียร์กระปุก แล้วก็นี่เลย ระบบความปลอดภัยต่างๆนะคะ การกันลื่นไถลนะคะ โหมดสปอร์ตนะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็น snow นะคะ เวลาให้มันยึดเกาะถนนมากขึ้นนะคะปึ๊บมามี heater seat ด้วยเบาะคู่หน้า ตัวนี้นะคะนี่ค่ะ ตัวเบาะจะเป็นกำมะหยี่ แล้วก็จะมีขลิบสีน้ำเงินแบบนี้ ปุ๊บพร้อมกับเดินด้ายน้ำเงิน เห็นไหมคะเอ่ยเดินด้ายน้ำเงิน แล้วก็จะมีตัวปักนะคะ 10 ปี anniversary ด้วย นี่เดินด้ายน้ำเงินแบบนี้ เป็น Alcantara ตรงกลาง ปุ่ม push start นะคะฟึบและตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจกำลังมองหาตัว Subaru BRZ รุ่น Limited 10 ปีเฉลิมฉลองอยู่นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลย ตอนนี้ก็มีราคาพิเศษแล้วก็แคมเปญดีๆเช่นเคยเลย แล้วพบกันค่ะ